สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน หากจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ของจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีพระเกจิคณาจารย์หลายท่าน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังวันนี้จะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับบุรพาจารย์ของจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งรูป ที่มีวิชาอาคมที่เข้มขลังเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นปฐมบทแห่งตำนานพระคณาจารย์จังหวัดศรีสะเกษท่านมีนามว่า พระครูโสภณคุณากร หรือหลวงพ่ออ้วนโสภโณ วัดโนนค้ออำเภอกันทรารมย์ปัจจุบันเป็นอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ ท่านเกิดในสกุลสืบวงศ์มีนามเดิมว่านายอ้วนสืบวงศ์เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน ห้า ปีเถาะ ณ บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโนนสัง ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อคุณพ่อจุ้มสืบวงศ์ มารดาชื่อคุณแม่ทุ่มสืบวงศ์ ท่านมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน ห้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายสมสืบวงศ์ พ่อของพระประหลัดบัวล่าคัมภีรปัญโย สอง พระครูโสภณคุณากร หรือหลวงพ่ออ้วนโสภโณ สาม นายอุ้ยสืบวงศ์ พ่อของจารย์ครูทัศสืบวงศ์ลูกศิษย์ของหลวงพ่อ สี่ แม่นางสืบวงศ์ แม่ของจารย์ครูคำบุส่งเสริม ห้า นายล่าสืบวงศ์ เสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงาน ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำไร่ทำนา ด้วยความที่ท่านถือกำเนิดในครอบครัวเกษตรกรที่มีฐานะลำบาก เมื่อเจริญวัยถึงระยะที่สามารถช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้แล้ว ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบเด็กชายอ้วนได้ช่วยเหลือบิดามารดาทำไร่ทำนา แต่เมื่อว่างเว้นจากภารกิจดังกล่าว ก็มักจะคลุกคลีอยู่กับวัดเป็นส่วนใหญ่ โดยเจริญรอยตามบิดามารดาซึ่งเลื่อมใสและเคร่งครัดในพระพุทธศาสนา เด็กชายอ้วนจึงใช้เวลาว่างส่วนมากในการสนทนากับพระภิกษุ สามเณรรวมทั้งเข้าโบสถ์เพื่อไหว้พระสวดมนต์ ตลอดจนฟังพระสวดมนต์ทำวัดเย็นอยู่เป็นนิจ ต่อมาเมื่อท่านอายุได้ สิบหก ปีบิดามารดาจึงได้ให้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ปีมะแม ณ วัดพลทรายตำบลหนองบัว อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีเจ้าอธิการสุวรรณีกัลยาโน เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านได้เรียนหนังสือและศึกษาพระธรรมวินัย ตลอดจนเรียนอักษรไทยและอักษรขอม ต่อมาเมื่อท่านอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้เข้าอุปสมบทเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับขึ้นสี่ค่ำเดือน สาม ปีจอเวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ วัดพลทรายตำบลหนองบัว อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีเจ้าอธิการสุวรรณีกัลยาโน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระลุนธรรมวโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระโฮมวรธรรมโม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าโสภโณ หลังจากท่านได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้แสวงหาความรู้ในด้านต่างๆ และได้เดินจาริกธุดงค์ไปในพื้นที่ต่างๆทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อฝึกปฏิบัติจิตกรรมฐานตลอดจนศึกษาพระธรรมวินัยและวิชาอาคมต่างๆ ตำรับยาสมุนไพรจากพระเกจิอาจารย์ในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนประเทศกัมพูชาและประเทศลาวอยู่นานหลายปี และต่อมาท่านได้ไปศึกษาพระธรรมวินัยกับสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและมีครูบาอาจารย์ที่เคร่งครัดในด้านพระธรรมวินัยดังต่อไปนี้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ท่านได้ย้ายไปเรียนหนังสือมูลกัจจาย คัมภีร์ทั้งห้า เป็นหลักสูตรของโบราณอีสาน อยู่ที่วัดบ้านยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี กับท่านอาจารย์ธรรมบาล ซึ่งท่านอาจารย์ธรรมบาลนี้ ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ เรียนมาสายสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักประเทศลาว ที่สำนักนี้เป็นสำนักที่ใหญ่มาก และมีพระภิกษุสามเณรมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อศึกษาที่สำนักนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ท่านได้ย้ายกลับมาสังกัดวัดโนนสัง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดบ้านแสงใหญ่ ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเรียนวาดลวดลายภาพพระเวสสันดรกับพระอาจารย์โท เป็นเวลาหนึ่งปี เมื่อท่านฝึกการวาดได้อย่างสวยงามจนเป็นที่พอใจของพระอาจารย์โท ท่านจึงย้ายกลับวัดโนนสัง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านได้ย้ายไปสังกัดวัดบ้านหนองดินดำ ตำบลบก อำเภอกันทรารม ปัจจุบันอำเภอโนนคูณ คนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันมาว่า ตั้งแต่ท่านได้ย้ายมาอยู่วัดนี้ ได้เกิดสิ่งมหัศจรรย์คือใต้ที่นอนของท่าน ได้เกิดดินประสิวที่เอามาทำบั้งไฟเป็นจำนวนมาก เพราะท่านชอบการทำบั้งไฟ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านได้ย้ายมาสังกัดวัดโนนค้อ หรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดโนนค้อใน ตำบลโนนค้อ อำเภอกันทรารม หรือปัจจุบันอำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโนนค้อรูปที่เจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลโนนค้อ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ในเขตตำบลโนนค้อ ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านได้ไปตั้งวัดหนองสนม ปัจจุบันวัดบ้านโคกสะอาด ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ แต่ท่านไม่ได้ย้ายในใบสุทธิ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดหนองกุง ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ แต่ท่านไม่ได้ย้ายในใบสุทธิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดโนนค้อ อำเภอกันทรารม ปัจจุบันอำเภอโนนคูณ จนท่านมรณภาพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรและพัดยศ เจ้าคณะตำบลชั้นตรีในราชทินนามที่ พระครูโสภณคุณากร ตลอดระยะเวลาที่หลวงพ่ออ้วนท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโนนค้อ ได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์ไม่เคยขาด มีลูกศิษย์มาให้หลวงพ่อทำตะกรุด ทำเสื้อยัน ทำผ้ายันและวัตถุมงคลอื่นๆ อีกมากมายให้เป็นจำนวนมาก พุทธคุณของวัตถุมงคลที่หลวงพ่อทำให้ลูกศิษย์เริ่มพูดกันปากต่อปาก ทำให้มีลูกศิษย์ลูกหามากขึ้น ประสบการณ์ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อ จะมีพุทธคุณเด่นทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดคงกระพันชาตรี และป้องกันพูดผีปีศาจครบทุกด้าน และที่สำคัญพระในสมัยนั้นนอกจากจะมีความรู้ความเข้าใจในทางศาสนาทั้งทางปริยัติและทางปฏิบัติแล้ว ยังต้องทรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาทางสังคมอย่างรอบด้าน ต่อมาในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลาประมาณ สิบนาฬิกา เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ หลวงพ่อได้ละสังขารลงด้วยอาการสงบที่กุฏิหลังเก่าณวัดโนนค้อใน อำเภอกันทรารมปัจจุบันอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีศิษย์ใกล้ชิดเฝ้าดูแลดังนี้ หนึ่ง หลวงพ่อบุญชูวัดโนนคูณอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ สอง หลวงปู่บุญวัดโคกสว่าง เดิมวัดบ้านเหล่าเขมร อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี สาม หลวงพ่อพรหมาวัดโนนค้อใน อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ สี่ หลวงพ่อศรีวัดโนนค้อนอก อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ ห้า หลวงปู่เพ็งวัดหนองสนม ปัจจุบันวัดโคกสะอาด อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ การจากไปของหลวงพ่ออ้วนในครั้งนี้ นำความโศกเศร้าเสียใจมายังศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมาก สิริรวมอายุ แปดสิบ ปี พรรษาที่ หกสิบ จากนั้นคณะศิษย์และชาวบ้านได้บำเพ็ญกุศลที่วัดโนนค้อใน และได้ทำหนังสือขอพระราชทานเพลิงศพ และได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ณ วัดโนนค้อใน ปัจจุบันวัดทักษิณธรรมนิเวศ จากนั้นศิษยานุศิษย์ได้สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิของท่าน โดยการนำของหลวงปู่เพ็งวัดบ้านละทายตำบลละทายอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษและหลวงพ่อพรหมาสิริจันโทอดีตเจ้าอาวาสวัดโนนค้อรูปที่แปด เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้สักการะ พระเครื่องและวัตถุมงคลที่หลวงพ่ออ้วนท่านได้สร้างไว้ หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกสร้างปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสิบ มีสามเนื้อคืออัลปาก้าฝาบาทและเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างรวมกันไม่เกิน สามพัน เหรียญ สอง เหรียญรุ่นสองในโอกาสฉลองพัดยศ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เท่าที่พบเจอมีเฉพาะเนื้ออัลปาก้า จำนวนการสร้างไม่ทราบแน่ชัด สาม ผ้ายันป้องกันภัย สี่ ตะกรุดโทนและตะกรุดอื่นๆ ห้า ชานหมากของหลวงพ่ออ้วน หก รูปถ่ายของหลวงพ่ออ้วน และวัตถุมงคลอื่นๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ชีวประวัติของหลวงพ่ออ้วน บุรพาจารย์แห่งวัดโนนค้อ อำเภอกันทรารม ปัจจุบันอำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านถือว่าเป็นปฐมบทแห่งตำนานพระคณาจารย์จังหวัดศรีสะเกษ ผู้มีอาคมที่เข้มขลังมีเมตตาบารมี เป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ